สวัสดีค่ะ วันนี้ เอลน้องเอวาจะเล่าหนังสือนิทานให้เด็กๆฟังแต่วันนี้ชื่อเรื่องว่า เราไม่ยอม เราไม่ยอมนอนหลับ แต่ แม่บอกว่าฝนตกมาแล้ว ฝนตกพรำพำ ทุนเราจะไปซื้ออาหารแต่เราไปไม่ได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวค่อยไปซื้อดีกว่า เลย คุณแม่ขาหนูอยากไปดูดวงอาทิตย์แต่ว่าเราไปไม่ได้มันฝนตกแล้ว เลยบอกใช้ร่มกันแดดไม่ได้ แต่ว่า เราจะเอาอะไรที่ เป็น ร่ม อ๋อ ที่ร่มกันฝนดีกว่าแต่เรา มาไม่ได้แน่เลยเราฝนตกแล้ว จบแล้ว จบแล้วพ่อจบแล้ว